Let's get a fire going.
ออกอะไรบ้างวะเนี่ย
Prepare for battle.
ดีน่าก็เขาไง
I'm going.
The battle begins.
Quick.
มันขโมย
ถอยถอยถอยเดี๋ยวตาย
Help Swelter. I'm under attack.
โอ้โห แล้วไม่มีใครมาด้วย
Heat wave.
ตาย
Ah!
ตายดิเขาอะ
Oh yeah.
โอ้ย ตายครับ
Time to uh.
อืมเกือบตาย
อ้าวรอดซะงั้น
เกือบตาย My God
Yes.
เกือบตายกันหมด
ฝั่งเขาฆ่าได้สองเอาแต่ต้นเกมเลยนะ
Yes.
โห ต้องออก บี เค บี นะเขาคิด
Let the blazes. On it. To battle. All fire on the path.
ฝั่งนู้นนี่คืออะไรครับเนี่ย
ใน Underlord เข้ามาหาฟรีมา
ไปดู
Bringing the heat. Like a wildfire. Oh yeah.
โอ้ย มันยิงโคตรจะเลย
Time to hot-foot it.
ทำไมสัมผัสได้ถึงความหัวร้อน
<laughs>
Fire in the hole.
ลาดคีไปได้เลยแม่ง
Heat wave.
ยิงแรงเกินฝั่งนู้นอะไอ้ผู้ ผิดดีนายไม่ได้เลย
I'm under attack. Scorch 'em.
เราก็ยิงเป็น โอ้ย
Time to hot-foot it. Yes. Nice fun. Attack!
น่าจะตายนะ
To battle.
โดน
หมายถึงคุณ
ยังไม่ตายอีกนะ Shadow Fiend
Like a wildfire.
มีแฟรี่แน่เลย
Quick! Heat wave.
Light 'em up.
มันเป็นมาติ๊กเซนทอร์ต้องการความช่วยเหลือ
I go like the blazes. On it.
ยังไม่หก
I'm going.
แซนคิงมันขึ้นไปข้างบนเหรอ โอ้
เพิ่งเห็นนะ
ขึ้นไปตอนไหนวะ
Burn a path.
ไม่รู้เลยเนี่ย
แต่มันก็ใกล้ตายแล้วนะ
Oh, yeah.
I'll take that.
Getting warmer. Burn 'em up. Oh, yeah.
I don't think so.
Bringing the heat.
Oh, look at it go.
Flash and burn.
Your middle tower is under attack.
Oh, that's... <laughs> I'm under attack.
เอา ชัวร์
Burn a path.
Dire's structures are fortified. Your middle tower has fallen.
I'm not ready. Yes. Light 'em up. Time to hot
อุ้ย ชิบหาย
ไปไปสตอม
Extinguished.
สตอม คือตายแน่นอน
มันไม่อยู่กลางด้วยเมื่อกี้
<laughs> อุ้ย ชิบหาย
Yes.
<laughs> แต่น่าจะไปรวมนู่นกันหมด
มาช่วยหน่อยก็ดีนะ
อืม เพื่อนเกือบตายเดี๋ยวก่อน
Oh, yeah.
เพื่อนมันนึกว่าฝนหาย
On it.
Your top tower is under attack.
Burn a path.
ดี เมื่อกี้สตอมกะมาฆ่าเพื่อน
I'm going. Heat wave.
จับได้ไหม
ได้สิก็เข้ามาสิ
Oh, yeah.
ให้มันเข้ามาก่อนก็ได้ ล่อๆไว้ นี่มัน รู้อะ
Oh, yeah. Yes.
ไม่มีเนี่ย
ทำตัวยั่วๆไว้มันชอบ มันหิวคิวอยู่เนี่ย
I go like the blazes.
จะไม่มาเลยเว้ย
ทำไม
Open fire.
ตายสองรอบ
Yes.
Help me
งงดิงงงงงงทำ
บอกแล้วมันโคตรหิวคิว
ไม่ได้
Time to hunt.
มันงงว่าทำไมมันสู้มันมันตีไม่ได้อ๋อคือปลดอาวุธเนี่ย
บอกแล้วมันโคตรหิวคิวเลยเนี่ย
ไม่รู้ skill คน อื่นเลย
Burn a path. Like a wildfire.
เก็บเนี่ยดีกว่าช่วยเพื่อนๆ
To battle. Bring in the heat.
Dire's structures are fortified.
เอาแต่ อืมเจ๋งจ้ะ
Just what the doctor ordered.
Heat wave.
เอ๊ะ
ทำไมทำไมทำไมเฮ้ยทำไมทำไมเฮ้ย
Flash and burn.
เฮ้ยแล้วไงอะ
ไอ้เหี้ย
แล้วไงอะอย่าถอยอย่าหนีฟิล์มอย่าหนีฟิล์ม
ไม่ได้หนีอยู่นี่ จะหลบไอ้นี่หน่อย <laughs> ระวังระวัง
เออให้มันมา
Quick.
ดีนะเพื่อนมาโอ้โหดีนะฝนมี บี เค บี ด้วย
On it. Like a wildfire.
อ้าวเข้ามาตายซะงั้นน่ะนาย
To battle.
เอาอืมถ้าใครสตันได้นะบอกเลย ถ้าตันต่อแน่นอน
เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปต้องการ
Yes.
vision ดีไหนเมื่อกี้เห็นมัน ปักวอร์ดไว้แถวนี้
Time to hunt.
ฝนตีไปแล้ว
โอเค
เรื่องวอร์ดอะบอกได้
โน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 เห็นซอมอ่ะให้มันเข้ามา
Oh yeah. Quick.
ขู่ ก่อนขู่
The enemy's
เออไล่
ก่อน
bottom tower has
ไล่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 
I go like blazes.
เฮ้ยมันมาฝนฝนมันเปิดวอร์ด
ไอ้เหี้ยกูโดนโอเคตายไปด้วยกัน
ไปด้วยกันนั่นแหละ
<laughs>
โอ้โห
ไปด้วยกัน
ชาโดฟิล์มเข้าทีหลัง
ใช่ฝนไม่มี บี เค บี ด้วยเมื่อกี้อุ้ยจะตายอยู่แล้วสมน้ำหน้าเฮ้ยสู้ไม่ได้มังหุดวิ่งยิงแรงกว่าโอ้นี่ระวังโดนยิงแตก
เอ้า
โอ้โห
ไม่ทัน
On it.
ระวัง
Yes.
ถอยเลยถอยเลย
ถอยอยู่ถอยอยู่
โอ้โหทำไมชอบสู้กันจังวะ
To battle. Money to burn.
เอาเพื่อนสู้ได้ก็
Burn a path.
ขอป้อมให้ก่อน
Not yet.
The enemy's top tower has fallen.
Burn 'em all. I'm under attack.
อืมจะฆ่ากูเหรอ เป็นไงอะโซโล่ <laughs>
All fired up. Blazes.
ได้หมดละ จีดไว้
Oh, yeah.
ที่อ่ะมันมาหมดนะมาตาม
อยากได้อยากได้ฝั่งเนี้ย
ได้
Like a wildfire. To battle.
อย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> โดนจับไปดี
I'm going.
ไปเข้า
เอาเอาเอาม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 าเอาก็เอาเป้าหมายคือยึดไอ้นี่
Quick.
แต่ข้างในมันมีหวาดอะดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาป้อมก่อน
Time to hot it.
ยึดไม่ได้
Yes.
มาแล้วมาแล้ว
The enemy's bottom tower has fallen.
อะไร
เอามาตีก่อน
I'm not ready.
หืม
Time to hot it.
อือหือ
It's not time yet. I'm under attack. To battle.
โอ๊ยโดนชิบหาย
It's not time yet.
โอ้ ยอย่างเจ็บ <laughs> ตายไปด้วยกัน
โอ้ยกำลังจะบอกเลยว่ารำคาญมันนะ
A quandary, hey?
ฮะ ใช่ใช่ก็
จะตายไม่ตายจะตายไม่ตาย
ก็ต้องเอาแม่งอะไร
อือหือรู้ดี
Yes.
หืม
โดดหนีสตอม
Help Swelter.
เอ้ยสตอมมันโดดหนีไอ้วิดด็อกเตอร์มันโดดใส่
Quick.
ดูด็อกเตอร์เล่นดีนะ
A slow burn.
ใช้ได้เราต้อง save นะ
Heat wave.
ถ้าไม่ฟอร์ติถ้าไม่ฟอร์ผมนี่ใส่ตายแล้วแหละ
คือมันเล่นไม่กลัวมันเล่นเข้า
My flame burns brighter.
มันจะตีเกิด
ถ้าเกิดแบบ ตัวเองโดนก่อนก็ก็ยืนสู้เลย
ใช่
Like a wildfire.
อื มรู้ดี
Burn a path.
อ่ะ ของครบยังอ่ะอ่ะ
เอาป้อม หน่อย
Oh, yeah.
เฮ้ยกำลังไป
รอซ้อน
เออระวังนะ
Yes.
โอ้โห
โอ้โดนอะไรเนี่ยลูกเดียวไม่ทันกดเลยระวังนะไม่น่ามาผมกล้าได้
มาดิ
Time to ah! I'm under attack.
อันเดอร์ลอด อันเดอร์ลอด
I'm going.
ผลจะมาเอาข้างหลังมัน
ข้างหลังมันมีแค่ส ตอมแล้ว
To battle.
ก็เนี่ยไง ไม่ นึกว่ามันจะเดินมาข้างหลังไง
ไม่น่ามาแล้ว
ไม่มา ยืนอยู่กับวีด็อกเตอร์
Yes. I go like the blazes.
ยี่สิบห้าวินาที
คือนึกว่า
This is my shout.
มันจะเดินแบบเดินหนีอะมันจะได้สตันข้างหลัง
Heat wave.
ดันกลาง
Time to hot-foot it.
Regeneration.
I'm going. Yes.
I'll get over it. I didn't feel like staying.
To battle.
Caught you in your studies, didn't
Yes. I go like the blazes. Oh yeah. Attack!
โอ้ยหลุดอีกแล้วจ้ะแม่ จะตายอยู่แล้ว
น่าจะฟาดโอ้โหหน้าฟาด
ฟาดอะไรจะตายอยู่แล้ว
หน้าฟาดอันตีใส่
โอ้โห แล้วทำไมตัวเรา
ฉีด
To battle.
โป๊อย่างนี้เนี่ย What the fuck เกมหมา
I learn life's mystery.
เข้ามาตัว โป๊อะอะไรเนี่ย
Heat wave.
What
บักดีๆที่คุณสามารถครอบครองได้
Double trouble.
จะ จะดูยังไงเดี๋ยวเนี่ย เอ้ยยังเฮีย ดูทุกคน
Time to hot-foot it.
อ๋อ ยังมีนี่อยู่ มีเสื้ออยู่ แต่โลนซ่าอย่างเฮียเลย
Like a wildfire. Oh yeah. Burn a path.
ว่ามี support เราก็ไม่ต้อง เราก็ไม่จำเป็นต้องเล่นอันแบบหายตรงหายตัวอะไร โอ้แล้วเพื่อนเข้าไปอีกแล้ว
Quick!
โอ้เดี๋ยว
I go like the blazes. On it.
โคตรเท่เลยวะโลนซ่า
Yes.
The enemy's middle barracks
Fire up!
โอ้ย ทำไมกระแทกรุนแรงขนาดนี้
Like a wildfire. Heat wave. Fire in the hole. Yes. Time to hot-foot it.
อยู่กันรวมกวน คน <laughs> ยืนหิวกันอยู่เกือบตายกันเมื่อกี้
I'm going.
เอามามามาอยู่ได้
เย้
Oh, yeah.
โอ้ตบมือเลยที่เธอโอ้ทำไมอ่ะ
I go like the blazes.
เอา
เอามันก่อนเอามันก่อน
เอาดิ
To battle.
มันมีหายตัวปะ
ไม่รู้
ตายไปดิ
ไงล่ะ บี เค บี
Quick.
The enemy's middle
ขอให้ได้ยิงกันตอนเนี้ย
has fallen.
Yes. On it.
ขึ้นเลยนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
Scorch 'em.
Dire's structures are fortified.
มีเหมือนกัน
Radiant structures are fortified.
Light 'em up. One smile. Yes.
เอาแกเอาแก
The enemy's bottom tower has fallen.
Blazes. I'm under attack.
เอ้ย
I'm going.
เฮ้ยจะช่วยเพื่อนเพื่อนมึง
Time to
มึงมาหากูสิ
วิ่งหนีบ้าเปล่า
เออวิ่งหนีทำไมเนี่ย
Oh, yeah.
แย่แล้ว
จับนานชิบหาย ถอย
ไม่ทัน
นึกว่าเธอถอยไปแล้ว
กด skill ผิดไม่งั้นมันตายทั้งฝูงอะ
จับนานเหี้ย
Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen.
อู้ตายเพื่อน
ไม่
ไม่อย่าเพิ่งเพื่อนอย่าตาย
เรียบร้อย
Radiant structures are fortified.
เอาอีเหี้ยนี่ก่อน
I'm under attack.
แต่โดฟิน
เดี๋ยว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 กูจะตาย โอ้ยไปก่อน โอ้
โอ้ย
ไม่ได้วะเลือดไม่พอ เลือดไม่พอเลือดไม่พอ
To battle.
โอ้ยตายห่า ออกไปดิเนี่ย
Like the blazes.
ระวังของ tier ห้า
I'm going.
โอ้ออกบูทเลย
Burn 'em all. On it. Yes. Time to hot-foot it.
Your top tower is under attack.
เต็นทอไม่มา
Attack!
กลับมาก่อน
To battle.
โลฮาน
คิดว่างั้นนะ
A slow burn.
Your top tower is under attack.
Yes. Like a wild. Burn 'em up. Help well.
Roshan has fallen to the Radiant.
Fire in the hole. Heat wave. Burn a path. I go like the blazes.
ได้ของ tier ห้ากันหมด โอ้โห
I'm going. I'm under attack.
แทงเข้า
ตายไปหนึ่งไม่รู้ใคร
ทันเดอร์
Yes.
ไม่ได้บนโดน ทันเดอร์โคตรฟรีเลย
มัน บี เค บี มาฟิล์มไม่รู้จะต้านยังไง
ทันเดอร์
It can wait.
That was just a warm-up.
ต้องซื้อวะ
Like a wildfire.
ตายไหมน่ะ
อืม น่าจะตายไม่ทันมัน บี เค บี มาไม่รู้จะต้านยังไงแล้วพูดวิ่งทำไมไปอยู่ตรงนั้นวะ
เขาหนีกันแล้ว
อ๋อเรียนมา
Feed the flames.
เขาหนีกันแล้วเมื่อกี้
ไม่มีใครมา
ก็ฝนตาย
Yes.
ซื้อเกิดเหรอ
เจอเกิดมา
Oh, yeah.
เอาตายเอาตายเอาตายโอ้ไม่ตายถ้าชาแมนตายก็ได้อะพ้น
ประเด็นเลยคือต้องคือฝนยิง Shadow Fiend ไม่ได้ชาแมนมันตายไปแล้วไหมอ่ะยัง
ไม่ไม่ตายหนีได้
กลับเลยเดี๋ยวมึงตายนึกว่าโหไหวเหรอเนี่ยเรียบร้อยไม่น่าเล่นไม่น่าไปอ่ะไปกันทำไม
Your bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified.
Let's heat things up.
มันเริ่มเล่นไอ้ นี่แล้ว
Burn a path.
มีชนะวะ
Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen. Your top tower has fallen.
Open fire.
Your bottom barracks has fallen. Your middle tower is under attack.
No. Heat wave.
Your middle tower is under your middle tower has fallen.
Through the blazes.
Your top tower has fallen.
Time to hot
สมน้ำหน้ากะลาหัวจอ
Your top tower has fallen.
Like a wildfire. Not time.
Your top barracks are under attack.
Oh, yeah.
Your top barracks are under attack. Radiant victory.
เอา
เอาเอาเอา
โอ้
what what ฮะอะไร
What What the fuck
อะไรกันอันนี้คอนเทนต์เหรอ
กดจริ กันเนี่ย
อันนี้ อันนี้
What the fuck
อันนี้คอนเทนต์เหรอ
อันนี้อะไรอะ อะไรกู เอ็ม วี พี
เดี๋ยว
อ้าว what the fuck ฝั่งนู้นป่ะ
เดี๋ยว
ใครไปตีป่ะฝั่งเราอะ
คลิป
ไม่ไม่อ๋อรอคลิปอย่างเดียวไอ้เหี้ยงงไอ้เหี้ยงงไอ้สัส
คลิป
โอ้เราต้องกดไลค์เพื่อนๆ ยัง
Is under attack. Radiant's middle tower has fallen. Radiant's top tower has fallen. Radiant's top tower has fallen. Dire's ancient is under attack. Radiant's top barracks are under attack. Dire's ancient is under attack. Radiant victory.